รรมของทาง CP Blood Donation Day นะคะ โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เองค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรม CP Blood Donation Day นะคะทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตค่ะ เพื่อจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในช่วงฤดูร้อนและช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอฝาง นายปรีชาสิรินามปลัดอาวุโสอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม CP Blood Donation Day โดยบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็ได้จัดขึ้นเพื่อสำรองโลหิตไว้ให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วย ในช่วงฤดูร้อนค่ะ รวมไปถึงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประสบภาวะขาดแคลนโลหิตอย่างมากนะคะ โดยได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ สถานศึกษาและชุมชนค่ะ ได้ช่วยกันส่งเสริมการทำความดี โดยเฉพาะการทำความดีสร้างเสริมคุณธรรมด้านการเป็นผู้ให้ และมีจิตเมตตาให้ความช่วยเหลือต่อกัน ให้แก่ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในทุกกลุ่มธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เขาบอกว่าหน่วยงานของเครือเจริญโภคภัณฑ์ทั่วประเทศนะครับได้จัดกิจกรรมตั้งแต่ปี 2534 จนถึงปัจจุบัน มีปริมาณโลหิตสะสมนะฮะมอบให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดและก็ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนี่นะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้ป่วย รวมจำนวนทั้งสิ้น 208,359,200 ซีซีครับ โดยกิจกรรมครับประกอบไปด้วยการบริจาคโลหิต การมอบของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิต การจับสลากรางวัลทำดีต้องมีโชค และการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มนะครับจากกลุ่มธุรกิจต่างๆ